ประธานบริษัทแต่งตัวเป็นหนุ่มจนไปนัดดูตัว คิดว่าลักษณะอันแร้นแค้นของตัวเอง จะต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามตกใจหนีไป ไม่เคยคิดว่าลูกสาวคนเล็กของตระกูลสูจะมองเขาได้ในทันที และตั้งใจจะไปจดทะเบียนสมรสกับเขาในทันที ประธานบริษัทตั้งใจจะหาข้ออ้างปฏิเสธ แต่คุณยายที่อยู่ปลายสายกลับรีบร้อนมาก สั่งให้ประธานบริษัทรีบตอบตกลง สุดท้ายเพื่อสุขภาพของคุณยาย ประธานบริษัทจึงต้องตอบตกลงไปก่อน และลูกสาวคนโตที่ถือตัวเมื่อเห็นทั้งสองคนตกลงเรื่องแต่งงาน ก็เริ่มเยาะเย้ยสาวน้อย บอกว่าสาวน้อยก็สมควรแค่ตามอยู่กับประธานบริษัทที่แร้นแค้นแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยที่แม่บุญธรรมจะไม่ต้องการเธอ ซูเฉียนอยากโกรธที่พี่สาวไม่ได้เตือนเธอ ถ้าเธออยู่ต่อไปล่ะ แม่ยังสามารถหาให้เรา หาเจ้าบ่าวที่ดีให้เรา พี่ เรื่องของฉัน ก็ไม่ต้องให้เธอเป็นห่วงแล้ว ที่แท้สาวน้อยทำเช่นนี้ เพราะอยากแต่งงานกับประธานบริษัทอย่างใจจดใจจ่อ เป็นเพราะแม่บุญธรรมที่เอนเอียง ไม่เคยชอบเธอที่ใจดีเลย แม้ว่าตอนนี้สองพี่น้องจะได้พบพ่อแม่แท้ๆ แต่สถานะทางบ้านของพวกเขาก็ไม่ได้ร่ำรวย ที่บ้านยังมีพี่ชายที่ยังไม่แต่งงานอีก3คน ดังนั้นเพื่อไม่ให้ครอบครัวลำบาก เด็กหญิงจึงต้องใช้การแต่งงานเพื่อหนีจากสองบ้าน ประธานบริษัทฟังแล้วรู้สึกไม่พอใจมาก เด็กหญิงมองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องล้อเล่น แต่เพื่อไม่ให้สถานะถูกเปิดเผย เขาจึงสั่งผู้ช่วยให้เช่าบ้านเล็กๆธรรมดาๆให้เด็กหญิงย้ายไปอยู่ที่นั่นก่อน แล้วบอกเด็กหญิงว่าเขาทำงานล่วงเวลาและพักอยู่ที่หอพักของบริษัท คิดว่าหลังจากจัดการให้เด็กหญิงเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนจะไม่ต้องมีการติดต่อกันมากนัก ไม่คิดว่าที่นั่นจะมีปัญหาบ่อยๆ วันหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีค่าไฟแล้ว หรือกุญแจประตูก็มีปัญหา ยังไม่มีทางเลือกประธานบริษัทจึงต้องให้ผู้ช่วยลงทะเบียนบัญชีเล็กๆ แกล้งทำไปติดต่อกับเด็กหญิง ไม่คาดคิดว่าวันนี้จะเกิดขึ้นในขณะที่ประธานบริษัทกำลังไปประชุม เด็กสาวส่งข้อความมาอีกครั้ง แจ้งว่าตนต้องการบัตรไฟฟ้า โฮสวง กล่าว คุณนายต้องการบัตรไฟฟ้า1ใบ แต่ตอนนี้ผู้ถือหุ้นทั้งหมดกำลังรออยู่ที่สำนักงาน แล้วเราจะจัดการอย่างไรดีตอนนี้ ไปที่ปิงอัญญาจู่ได้ค่ะโฮสวง หลังจากนั้นทั้งสองคนกลับมาที่หน้าหมู่บ้าน แต่ประธานบริษัทไม่ได้ปรากฏตัว แต่ให้ผู้ช่วยไปส่งบัตรไฟฟ้า แต่เด็กสาวกลับมองเห็น ประธานบริษัทที่นั่งอยู่ในรถหรูที่อยู่ไกลออกไป คนนั้นดูคุ้นเคยมาก คุณสู่ คุณคงมองผิดใช่ไหม ฉันมองไม่ผิดใช่ไหม คุณสู่ คุณดูผิดไปหรือเปล่า ฉันไม่ได้ดูผิดใช่ไหม ฉันไม่ได้ดูผิดใช่ไหม นั่นสามีของคุณสื่อไม่ใช่เหรอ งั้นให้ผมเลี้ยงชานมคุณสักแก้วไหมครับ โอ้งั้นให้ฉันเลี้ยงคุณดีกว่าค่ะ ตกลงเลย ไปกันเถอะคุณสู่ ฉันคงตาฝาดไปแล้วมั้ง พวกเขาสองคนรักกันดีออก คุณสู่ คุณสู่ ไปกันเถอะไป คุณหูเรื่องจัดการเสร็จแล้ว ผู้ช่วยฟัง คุณกับซูเชียนความสัมพันธ์ไม่เลวเลยนะ ตอนนี้เพื่อเป็นการขอบคุณผม ยังเลี้ยงชานมผมอีก ขับรถ คุณโฮในเรื่องความรักนี่ ดันเป็นพวกเก็บอาการซะด้วย คุณย่า ไอ้หนูพูดไว้แล้วนะ ว่าพอไปจดทะเบียนสมรสแล้ว จะต้องพาคนนั้นกลับมาให้ย่าดู นี่คุณกำลังแกล้งย่าแก่ๆที่ออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหม เนี่ย คุณย่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ ผมชอบเด็กคนนี้มากนะสู่เชียน ถ้าเธอไม่พาเขากลับมาฉันจะอาละวาดฮัวจงถิงนายต้องพูดกับฉัน คุณย่าครับ ผมอยากจะรอให้ความรู้สึกพัฒนาดีขึ้นก่อน แล้วค่อยพาเธอกลับมา พวกเธออยู่ด้วยกันแล้วเหรอ เอ๊ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว จะพัฒนาความรู้สึกกันได้ยังไงล่ะ นายกำลังหลอกฉันที่เป็นคนแก่ใช่ไหม คนแก่ไฟแรงกว่า รู้แล้วครับคุณย่า ถ้าคืนนี้ผมไม่เห็นรูปพวกคุณสองคน ผมจะเอารูปตอนคุณใส่กระโปรงลายดอก มัดผมเปียตอนเด็กๆไปลง แอปโตอินให้ทุกคนได้ชื่นชม คุณย่าครับ คุณโฮ่ครับ กลับไปบ้านสู่เชียน อ่ะ ไม่อยู่บ้าน คุณไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่กลับมาอยู่เหรอ คุณกลับมาแล้วเหรอ โทรบอกหน่อยสิ โทรศัพท์ไม่มีคนรับ กริ่งก็ไม่มีใครขาน ผม เมื่อกี้กำลังดูหนังผีอยู่ มีอะไรเหรอครับ คุณโฮดื่มน้ำหน่อยครับ หวานดีนะ คุณมาหาผมมีอะไรเหรอครับ วันนี้ผมมา ก็เพื่อจะถ่ายรูปสักสองสามรูป ให้คุณย่าผมดู เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราอยู่ด้วยกัน ได้ครับ งั้น เข้ามาถ่ายสักสองรูปสิครับ ยิ้มหน่อยสิ ขอแบบใกล้ชิดกว่านี้ได้ไหม ฉันกลัวคุณย่าจะไม่เชื่อ คุณโฮ ข้างนอกฝนตกหนักมาก ถ้าคืนนี้คุณไม่สะดวก พักที่นี่ก่อนไหม หรือไม่ก็พักที่นี่เลยไหม อ้อ ฉันไม่มี โอเค ฉันไปก่อนนะ คุณฟังมาได้ยังไงครับ ฉันมาส่งร่มให้คุณโหค่ะ แล้วก็มารับท่านกลับไปด้วยเลยครับ คุณหัว คะพี่ถิง เขาเป็นหัวหน้าแผนกของเรา อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง งั้นฉันไม่รั้งพวกคุณไว้แล้วนะ ฝนตกขับรถระวังด้วยนะ ทำไมเขาดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย เดาใจผู้ชายยากจริงๆ พี่ถิงกับพี่สะใภ้ใจดีกับคุณมากนะ ผู้ช่วยฟาง คุณคุ้นเคยกับทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงเหนือไหม ทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงเหนือผมยัง คุณหัว ผมไม่คุ้นเคยกับทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงเหนือเลยแม้แต่น้อย ฉันยังชอบทำงานอยู่ข้างคุณนะ ช่วงนี้คุณก็ยุ่งไม่ใช่เหรอ ผมจะทุ่มเทเต็มที่เลย ถิง ฉันนึกว่าเธอไม่อยากทำแล้วซะอีก ฮ่าฮ่าจะเป็นไปได้ยังไง อยู่กับท่านประธานถิงไปอีก100 ปีเลย ใครใช้ให้เธอไปเคาะประตูสู่เชียน ไม่ใช่ คุณส่งข้อความมาบอกว่า จะเอาอะไรมาให้ ฉันให้คุณเอามาให้ ฉันให้คุณมาเคาะประตูเหรอ สมแล้วที่คนมีความรัก จะไร้เหตุผลที่สุด ดูรูปสิ ดูสิแม่นางคนนี้ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ ดูแล้วรู้เลยว่าเป็นคนมีวาสนา เข้ากับเจ้ามากเลยนะ เจ้าหนุ่มเอ๋ยต้องดูแลเขาให้ดีนะ เออ ทำไมมีแค่ใบเดียวเองล่ะ ใช่ มีแค่ใบเดียว เฮ้ยช่างเถอะ ยังไงหนูก็ไม่ชอบถ่ายรูปตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว คุณย่า หมอบอกว่าคุณย่าทานน้ำตาลไม่ได้นะคะ รีบคายออกมาเลย ย่าไม่ได้กิน เธอ คุณโจผมมารับเอกสารของท่านประธานหังหน่อยครับ ผู้ช่วยฟังครับ ผู้ช่วยฟัง คุณคบกับแฟนเมื่อไหร่ครับ อาแฟนเหรอครับ ผมไม่ได้คบกับใครสักหน่อย แนะนำให้ผมสักคนสิครับ แฟนของผู้ช่วยฟังสวยจังเลยครับ ไม่รู้คิดว่าเป็นดาราซะอีก เธอยิ้มแล้วนี่ น่ารักมากเลย ผมไม่มีแฟนจริงๆนะ คุณผู้ช่วยฟังก็ยังปิดบังอยู่เลย เมื่อวานก็มีคนเห็นแล้วนะ พวกคุณไปซื้อชานมดื่มด้วยกัน ไม่ใช่แฟนผม เธอเป็นญาติของผม แค่เป็นผู้ใหญ่กว่า ผมเรียกท่านว่าคุณย่าทวด คุณย่าทวดของคุณผู้ช่วยฟาง สวยจังเลยครับ ว่างๆชวนท่านออกมาทานข้าวด้วยกันนะ ผมรับรองเลย เงินเดือนทั้งหมดของผม ฝากไว้กับคุณย่าทวดฉัน คุณย่าทวดฉันแต่งงานไปตั้งนานแล้ว ได้สามีดี จะมาทานข้าวกับพวกคุณได้ยังไง คุณโฮ โครงการของฝ่ายธุรกิจมีความคืบหน้าใหม่ เดือนนี้ ทุกคนต้องทำงานหนักหน่อย เสร็จแล้ว นี่มันถ้าจะงานล่วงเวลากันยาวเลยนะเนี่ย กาแฟที่คุณสั่งครับ โอนเงิน20,000ให้ซูเชียน จากบัญชีผมเอง ครับผม แล้วจะให้ระบุว่าเป็นอะไรดีครับ แม่ของเขาครั้งที่แล้วให้ผม อังเปาเจอกัน10,000 หยวน คุณจะเอาอีก10,000เหรอ เดี๋ยวก่อน ปกติคุณโอนเงินให้ภรรยา เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน เดือนละเท่าไหร่ คุณโฮ ผมยังไม่ได้แต่งงานนี่ครับ นึกไม่ถึงว่าเธอจะทำงานเก่งขนาดนี้ แต่เรื่องใช้ชีวิตนี่เป็นตัวถ่วงชัดๆ จากที่เพื่อนฉันเล่ามานะ เธอมีค่าใช้จ่ายใหญ่ๆในแต่ละเดือน นอกเหนือจากนั้น ก็ยังให้เงินเดือนละ2-3 หมื่น งั้นคุณโอนให้เธอ60,000 40,000เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน คุณโฮ ผมว่าให้คุณโอนให้ภรรยาคุณเองจะดีกว่านะครับ คุณโอนให้ก็เหมือนกัน ก็ได้ครับ พี่สะใภ้ครับ นี่เป็นเงินค่าใช้จ่ายในบ้านที่พี่ถิงให้ผมมาโอนให้ครับ คุณฟังครับ รบกวนฝากบอกเขาด้วยว่า ฉันไม่ได้ขาดเงิน คุณหัว คุณนายคืนเงินมาแล้วคะ เธอบอกว่าไม่เป็นไร งั้นก็ไม่เป็นไร คุณหัวคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ ไม่ใช่ที่เขาว่ากันในเน็ต ผู้หญิงทุกคนชอบรับเงินโอนหรือซองแดงเหรอ เธอแค่ทำตัวเล่นตัวหรือเปล่า ซูเชียน คืนนี้มีงานเลี้ยงนะ ไปเปิดหูเปิดตาซะบ้าง คุณโฮประธานบริษัทที่รวยที่สุดในเมืองก็ไปด้วย ผมคงไม่หวังให้คุณไปสัมภาษณ์เขาได้แล้วล่ะ แค่ได้สัมภาษณ์แขกคนอื่นในงานเลี้ยง ก็มีประโยชน์ต่อการที่คุณจะได้เป็นพนักงานประจำแล้ว ขอบคุณบรรณาธิการครับ ว้าว ซูเชียน คนนี้ตั๋วเข้างาน แม้แต่ประตูงานเลี้ยงก็ยังเข้าไม่ถึงเลย อย่าว่าแต่จะไปสัมภาษณ์ใครเลย พี่แนะนำว่า อย่าไปเสียเวลาเลยดีกว่า ออกไปดูอะไรบ้างก็ดีแล้ว นักข่าวก็คือจะพลาดทุกรายละเอียดไม่ได้ พี่รอง บังเอิญจัง คนสองคนนี้จะไม่ให้เราเข้างานพร้อมกันเหรอ แม่คะ ซูอวิเจียที่บ้านซูชอบแกล้งหนูใช่ไหม เอาหน้าอย่าพูดเรื่องพวกนี้เลย เราไม่พูดเรื่องไม่สบายใจกันนะ ใช่แล้ว แม่มีบัตรเชิญที่ลูกค้าให้มาอันหนึ่ง แม่ใช้ไม่หมด ถือไว้ ขอบคุณพี่รอง งั้นผมเข้าไปนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ก่อนหน้านี้ผมเห็นว่าพี่ชอบกินอันนี้ เมื่อกี้ผมแอบหยิบมานิดหน่อยจากห้องส่วนตัว พี่รองใจดีที่สุดเลย รีบไปเถอะ งั้นฉันไปก่อนนะ ยังสวยเป็นประกายเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย เฮ้องานเลี้ยงแบบนี้เธอจะเข้ามาได้ยังไงกัน นี่ไม่ใช่ลูกสาวคนที่สองของคุณเหรอ ทำไมไม่แต่งตัวเลย แล้วก็มาเลย ก็แค่ลูกบุญธรรมคนหนึ่งเท่านั้นเอง ลูกคนอื่นเขา เลี้ยงไม่เชื่องก็ไปเถอะ ฉันน่ามีอวิเจียก็พอแล้ว แต่ไม่ว่าจะยังไง เธอก็มีบุญคุณที่ท่านเลี้ยงดูมา ยังไงก็ควรจะตอบแทนท่านสิ ไม่ต้องพูดแล้ว ครอบครัวของพวกเขาน่ะ ไม่มีรถไม่มีบ้าน ข้างบนยังมีพี่ชายที่ยังไม่ได้แต่งงานอีก3 คน แค่นี้ไม่มาของเงินฉันก็ดีแล้ว แม่ครับผมจะไปคุยกับซูเชียนสักหน่อย ซูเชียน มีอะไรว่ามาสิ เธอช่วยบอกพ่อแม่กับพี่ๆของเธอ อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม พวกเขาไม่ได้มีเธออยู่แล้วเหรอ นั่นไม่ใช่แค่พ่อแม่พี่ชายของฉัน แต่เป็นพ่อแม่พี่ชายของคุณด้วย ซูเชียน ฉันจะบอกเธอ ท่านประธานโฮมหาเศรษฐีมาแล้ว แผ่นหลังนี้ เหมือนสามีที่ฉันแต่งงานสายฟ้าแลบเลย ชอบดูประธานาธิบดีมากเลยนะ ตอนแรกก็อย่าไปแต่งกับไอ้ขี้โมก มันจะไปเกี่ยวอะไรกับเธอ พี่ซูเชียนจะบอกให้นะ เรื่องการเลือกเนี่ยสำคัญกว่าความพยายามนะ อย่ามาจนตรอกแล้วมาขอให้พี่ช่วยล่ะ มาขอให้พี่ช่วยล่ะ เธอไม่ต้องห่วง ต่อจากนี้ไปฉันจะจนหรือจะรวย ก็ไม่เกี่ยวกับคุณเลย คุณคุยอะไรกับซูเชียนเหรอ ไม่มีอะไรครับแม่ ก็แค่กำชับเธอสักหน่อย คุณนี่นะคุณนี่นะใจดีกับเธอขนาดนี้ ก็ยังเจอแต่คนเนรคุณ ใช่แล้ว คุณชายสี่เฉาเหยาจู่ให้เราขึ้นไปชั้นสอง คุณชายสี่เฉา แต่แม่คะ เมื่อไหร่เราจะได้ขึ้นไปชั้นบนสุดคะ ได้ยินมาว่ามีแค่คนที่มีเกียรติสูงสุดในเมืองหลวง เท่านั้นถึงจะได้บัตรเชิญขึ้นชั้นบนสุด บางเรื่องก็เร่งไม่ได้หรอก แต่เรื่องแต่งงานของเธอกับเขานะ ก็พอจะคุยกันได้นะ ไม่รู้ว่าซูเฉียนคนนั้น ก่อนหน้านี้เขาโดนเธอเป่าหูอะไรมา ถึงเลือกเธอแทนที่จะเป็นคุณ ไม่เป็นไรครับแม่ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ เราขึ้นไปชั้นสองกันเถอะ ไปกันเถอะ คุณซูใช่ไหมครับ ทำความรู้จักกันหน่อย สวัสดีค่ะ ฉันซูเฉียนค่ะ นักข่าวจากบริษัทสื่อโซ่เฟิง นักข่าวเหรอครับ นี่นามบัตรของฉันค่ะ เดี๋ยวค่อยติดต่อกลับนะคะ คุณหวังครับคุณหยิบผิดแล้ว อย่าทำแบบนั้นนะ ถ้าผมเผลอ เขียนเบอร์ห้องโรงแรมลงในข่าวประชาสัมพันธ์ เรื่องจะใหญ่โตเลยนะ มานี่ คุณหัว ไม่ได้เจอกันนานเลย ซูเชียนอยู่ชั้นล่าง น่าจะอยู่ คุณโฮ ชั้นล่างคนเยอะมาก ทุกคนมองว่างานเลี้ยงนี้เป็นที่หาคู่ คุณนายจะไม่ค่อยปลอดภัยเหรอครับ พาเธอขึ้นมาที่ชั้นบนสุดเถอะครับ ได้ครับผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ คุณสุคะ คุณหัวกำลังคุยธุรกิจอยู่บนดาดฟ้า คุณขึ้นไปหน่อยไหมคะ จะได้หาอะไรทานด้วยกัน ค่ะ ภรรยาคุณหัวกำลังจะมาแล้วค่ะ ซูเชียน ลิฟต์ตัวนี้ไม่ใช่ลิฟต์ที่คุณควรขึ้น ที่สามารถเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงได้ ก็คงเป็นการหลอกลวงแล้วล่ะ ฉันจะไปชั้นบนสุด ไม่ขึ้นลิฟต์จะขึ้นไปได้ยังไง เธอจะไปชั้นบนสุด ฉันมีเพื่อนอยู่ข้างบน เขาเป็นคนเชิญฉันไป เพื่อนคุณคงล้อเล่นนะ คุณอยู่ชั้นล่างดีกว่านะ จะได้ไม่โดนรปภ.ชั้นบนไล่ลงมา แล้วทำให้ฉันกับแม่ขายหน้า ดู พวกคุณรอลิฟต์ของพวกคุณไป ฉันก็รอของฉัน ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะ ดื้อด้านจริงๆ อวิเจีย ปล่อยเธอไปเถอะ เพิ่งออกจากบ้านเราไป ยังไม่รู้กฎระเบียบเลย ฉันอยู่ที่นี่ ก็ต้องยืนรอลิฟต์อย่างเรียบร้อย ก็ต้องทำตามกฎของบ้านสกุลซูด้วยเหรอ คุณคิดว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ ตั้งแต่ผมมายืนรอลิฟต์ตรงนี้ พวกคุณก็เอาแต่หัวเราะเยาะผมอย่างไม่มีเหตุผล ทำไม ตอนนี้ผมแม้แต่จะพูดจาเป็นปกติก็ยังไม่ได้แล้วเหรอ ก็บอกแล้วไงว่าตามใจพวกคุณ แม่ ผู้จัดงานมาแล้ว ไปทักทายท่านหน่อยไหมคะ คุณซูครับผมมารับคุณแล้วครับ ขอบคุณค่ะ รบกวนด้วยนะคะ แม่ดูนี่สิคะ ขอบคุณค่ะ รบกวนด้วยครับค่ะ เชิญครับค่ะ เชิญขึ้นลิฟต์เลยครับค่ะ เดี๋ยวก่อนครับค่ะ ไม่ทราบว่าพวกคุณจะไปชั้นไหนครับค่ะ พวกเราจะไปชั้น2ครับค่ะ เที่ยวนี้ของเราจะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเลยครับค่ะ รบกวนรอเที่ยวถัดไปนะครับค่ะ แม่ แม่ดูนั่นสิ ต้องไปอ่อยผู้ชายแก่ๆแน่ๆ ถึงได้ขึ้นไปชั้นบนได้ เด็กแค่นี้ไม่รู้จักเรียนรู้สิ่งดีๆ คุณซูครับตรงนี้เป็นลายบุฟเฟ่ต์นะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นโต๊ะอาหารครับ อ๋อขอบคุณค่ะ ชั้นบนดูดีนะเนี่ย เพื่อนฉันมาแล้วขอตัวก่อนนะ ซูเชียน เป็นคุณจริงๆด้วย พี่สวีมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ ใช่แล้ว ผมมาทำงานน่ะ อ๋อ ไม่แปลกใจเลย ใช่แล้ว ตอนนี้คุณกับ เฉาเย่าจู่ยังคบกันอยู่ไหม คบกัน คุณหมายถึงคุณชายเฉาคนนั้นเหรอครับ เราไม่เคยคบกันเลยนะ เราไม่เคยคบกันเลยนะ ก่อนหน้านี้เป็นเพราะเรื่องพ่อแม่ ถึงได้เจอกันครั้งเดียวเอง ซินตอนนี้เธอมีแฟนหรือยัง จำไว้นะกับคนนอก อย่าพูดถึงเรื่องที่เราแต่งงานกัน ไม่มี เยี่ยมเลย อ้อใช่แล้วสุเชียน เดี๋ยวฉันต้องไปหาคุณอาของฉันด้วย เรามาเพิ่มวีแชทกันไหมอ้อโอเค ฉันสแกนเธอ มาเลย โอเค เดี๋ยวติดต่อกลับนะ พี่ครับ bye bye นะครับ ไม่เคยเจอเด็กคนนี้มาก่อนเลย ที่จู่ๆก็ขอไลน์คนอื่น นี่มันลูกค้าเป้าหมายชัดๆเลย ต้องลองทำความรู้จักดูหน่อย ก็ใช้แบบเดิมไปหยิบก็พอ ก็ใช้แบบเดิมไปหยิบก็พอ สวัสดีครับ ผมนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ ได้สิครับ ขอโทษนะครับ คุณคือคุณสวีจากสายการบินแอร์ไชน่าใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมเป็นนักข่าวจากบริษัทสื่อซูเฟิงครับ ฉันชื่อซูเฉียนค่ะ ไม่ทราบว่าพอจะให้เกียรติสัมภาษณ์สั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจล่าสุดได้ไหมคะ ได้เลยค่ะเอาตอนนี้เลยไหม สัก 20 นาที ขอบคุณค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาบ้างครับคะ ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์กับผมดิฉันนะครับค่ะ คุณซูการสัมภาษณ์ครั้งนี้สนุกมากครับค่ะ เราสามารถแลกเปลี่ยนช่องทางการติดต่อกันได้ไหมครับค่ะ ได้ครับค่ะ ผมมีธุระต้องไปทำก่อน นะ นะ ไปซนที่ไหนมา ไม่ได้ไปซนซะหน่อย ผมก็มาตามเวลานัด เพื่อมาเจอน้าแล้วไงครับ ช่วงนี้ผมอยากจะซื้อของหน่อย ขอเงินหน่อยได้ไหม พ่อแม่เธอให้ฉันดูแลเธอ ไม่ให้เธอใช้เงินฟุ่มเฟือย นี่มันกำลังจะเดทกันแล้วนะ มันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดทสิ ซื้อดอกไม้ซื้อแหวน พาไปกินข้าวดูหนัง แถมต้องซื้อของแพงๆด้วย เรื่องพวกนี้ต้องใช้เงินทั้งหมดเลยเหรอ เรื่องนี้ต้องสนับสนุน ไปคุยเรื่องโปรเจกต์กับฟางเธอจู้ ใช่แล้วถูกต้อง มีแค่อาที่เข้าใจฉัน ฉันจะบอกคุณนะ ตอนที่ฉันอยู่โรงเรียน ฉันชอบผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว ไม่กล้าบอกชอบมาตลอด จนกระทั่งครั้งนี้ที่ผมได้เจอเธออีกครั้ง ถึงได้รู้ว่าเธอยังโสดอยู่เลย ผมคิดไปถึงเรื่องลูกของเรา ว่าจะให้เข้าอนุบาลไหนแล้วด้วยซ้ำ ไร้สาระจริงๆนายยังไม่เห็นรูปเธอเลย น่าสิ พี่เขย ดูสิ รักแรกของฉัน ฉันมีรสนิยมดีไหม เงินที่ฉันหาได้ในอนาคตจะให้เธอใช้ทั้งหมด พวกเธอไม่ต้องแปลกใจขนาดนั้นก็ได้มั้ง ผู้ช่วยฟังคุณไม่สบายตาเหรอ เธอชื่ออะไรนะ ซูเชียน